สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำข้อสอบ เอ็น ที กันนะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นข้อสอบของปี ห้าเก้า นะคะ เครื่องประดับของร้านแห่งหนึ่งมีราคาดังนี้ สร้อยคอ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท กำไล หกร้อยเก้าสิบ บาท แหวน เก้าร้อย บาท นาฬิกา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ต่างหู ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เช่นเคยนะคะ ครูก็จะขึ้นเวลาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูตัวเลือกกันนะคะ จากข้อมูลข้างต้น ถ้าคุณยายมีเงิน ห้าพัน บาท คุณยายสามารถซื้อเครื่องประดับได้ดังข้อใดนะคะ ข้อหนึ่ง สร้อยคอนาฬิกาและกำไล เราก็เอาราคาสร้อยคอนาฬิกาและกำไลมาบวกกันนะคะ ก็คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บวกกับ หนึ่งพัน บวกกับนาฬิกาใช่ไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บวกกับ หกร้อยเก้าสิบ ก็คือบวกกับกำไลได้ ห้าพันสามสิบ นะคะ ก็เกิน ห้าพัน ไป สามสิบ บาทเนาะ มาดูข้อต่อไป เนี่ยนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันเกินงบของคุณยายไปนะคะ ข้อที่สอง สร้อยคอบวกกับนาฬิกาบวกแหวนนะคะ อันนี้ก็จะได้ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ ก็เกินงบคุณยายไปอีกเหมือนกันนะคะ ข้อที่สามค่ะ นาฬิกาแหวนต่างหูและกำไลซื้อสี่อย่างเลยนะคะ แต่ไม่เกินงบนะคะ ข้อนี้ได้ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวมาดูอีกสักข้อซิข้อสุดท้ายนะคะ สร้อยคอนาฬิกาต่างหูและกำไลซื้อสี่อย่างเหมือนกันนะคะ ดูซิว่าจะเกินงบคุณยายไหม ข้อนี้ก็เกินงบไปเยอะเลยนะคะ ดังนั้นข้อที่ไม่เกินงบ ห้าพัน นะคะ ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ คือข้อสามนี่แหละนะคะ ข้อนี้ไม่ยาก ความยากอยู่ที่ว่าต้องบวกเลขให้เร็วและแม่นนะคะ ใครยังไม่แม่นก็ต้องไปฝึกให้แม่นให้เร็วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปค่ะ